สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เนี่ยก็เรามองว่าก็ยังมีลุ้นสำหรับการปิดเหนือ 1650 ต่ออีกวันหนึ่งนะคะ เมื่อวานนี้ก็ ถือว่าราคาตัว SET Index ของเราขึ้นมา test 1650 และสามารถยืนปิดเหนือระดับดังกล่าวได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดูดีขึ้นนะคะ วันนี้ลุ้นความผันผวนอยู่ในกรอบแคบนะคะ แต่ว่าก็ถ้าสามารถยืนเหนือ 1650 ได้ก็น่ามีโอกาสลุ้นที่จะไปต่อได้นะคะสำหรับปัจจัยที่จะหนุนว่าทำให้ตัวเซ็ตเนี่ยสามารถยืนเหนือ 1650 ได้ตรงนี้เรามองว่ามีความหวังฝากไว้ในเรื่องของ Fund Flow นะคะ คือตอนนี้เนี่ยคงต้องรอให้มีความสม่ำเสมอของการกลับมาของ Fund Flow ให้ชัดเจนมากกว่านี้นะคะณตอนนี้เนี่ยเห็นแรงซื้อขายสลับกันอยู่เป็นรายวันอยู่นะคะ แต่ว่ามองโอกาสที่จะเป็นไปได้ในการกลับมา ยาวๆก็ยังพอมีอยู่นะคะ ในเรื่องของแนวโน้มค่าเงินบาทนะคะ ที่น่าจะยิงทางด้านแข็งค่าอยู่ในช่วงนี้นะคะ จากการอ่อนค่าของดอลลาร์สหรัฐส่วนหนึ่งด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของแนวโน้มทิศทางการฟื้นตัวของเศรษฐกิจรวมไปถึงเรื่องของ ภาคการส่งออกต่างๆที่ยังคงดูดีนะคะ เราก็ยังมองว่าน่าจะช่วยหนุนทิศทางของค่าเงินบาทในปีหน้าเนี่ยอิงทางด้านแข็งค่าหลังจากปีนี้เนี่ยอ่อนค่าลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็น่าจะยังดูเป็นบวกในแง่ของฟันฟลออยู่ แล้วถ้ามองในช่วงสั้นเนี่ยเราก็เห็นฟันฟลอที่ไหลเข้ามาในประเทศนะคะ แต่ว่าไม่ได้เข้าในตลาดหุ้น ไปเข้าในตลาดบอนด์ค่อนข้างที่จะต่อเนื่องดีนะคะ ก็มียอดรวมประมาณ สำหรับ เดือนนี้เนี่ยก็อยู่ประมาณ 6.4 หมื่นล้านบาทนะคะ ตรงนี้อาจจะเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งก็ได้ที่ทำให้ตัวบาทเนี่ยค่อนข้างแข็งค่าในช่วงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ยังคงมีมุมมองในเชิงบวกเล็กๆนะคะ เพียงแต่ว่าก็ต้องมีลุ้นในการความผันผวนที่มาอยู่ตรงแนวรับจ่อๆอยู่ตรงแถวแนวต้านจิตวิทยาตรงนี้นะคะ ที่แถวๆ 1650 นะคะ ส่วนประเด็นอื่นๆจากภายนอกเนี่ย ก็คิดว่าคงต้องติดตามในเรื่องของสถานการณ์การติดเชื้อของที่ยุโรปค่อนข้างจะต่อเนื่องนะคะ เพราะว่า ตัวนี้อาจจะมี Impact ในบางส่วนของเราในแง่ของการเปิดเมือง เพราะว่า ตอนนี้สถานการณ์ตรงยุโรปเนี่ยมีผู้ติดเชื้อรายวันที่เร่งตัวขึ้นค่อนข้างเยอะทำให้หลายประเทศเนี่ยเขาต้องกลับมาใช้มาตรการในการล็อกดาวน์คุมเข้มกันเรื่องของจำกัดการเดินทางเข้าออกนอกเคหสถานนะคะ คือถ้าสถานการณ์ตรงนั้นเนี่ยมันดูแย่ลงจากสายพันธุ์ที่เข้ามาแพร่ระบาดในยุโรปรอบนี้เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นสายพันธุ์เดลต้าพลัสนะคะ ซึ่งถ้าพูดถึงอาการความรุนแรงของโรคเนี่ยอาจจะไม่ได้รุนแรงมาก แต่ว่ามันจะมาพร้อมกับการความสามารถในการแพร่ระบาดที่ค่อนข้างกระจายในวงกว้างนะคะ ตามธรรมชาติของโรคนะคะ คือถ้าไม่รุนแรงมากก็สามารถทำให้คนแครี่ตัวเชื้อออกไปแพร่ระบาดได้ค่อนข้าง เยอะแล้วก็เร็วนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เลยทำให้มองว่าถ้าเทียบกับสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยการแพร่ระบาดอาจจะมีความ การกระจายของโรคมากกว่านะคะ เพียงแต่ความรุนแรงที่น้อยกว่านะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็อาจจะทำให้ อาจจะมีผลต่อความกังวลใจของนักลงทุนที่เข้ามาว่าอาจจะมีผลกระทบต่อเรื่องของการล็อกดาวน์จะทำให้อุปสงค์ของน้ำมันลดลงหรือเปล่านะคะเรื่องของการท่องเที่ยวของไทยที่เราเปิดประเทศในช่วง ที่ผ่านมานะคะก็เรามีตัวเลขที่ค่อนข้างดีนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามานะคะแต่เพียงแต่ว่าถ้ามองว่าในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยประเทศหลักๆที่เป็นประเทศต้นๆที่เข้ามาเป็นนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยก็ไปเป็นส่วนของยุโรปจะค่อนข้างเยอะนะคะประมาณ 28-30% เนี่ยมาจากนักท่องเที่ยวยุโรปนะคะที่เข้ามาในรอบนี้ที่ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นถ้าเขาเจอปัญหาตรงนี้อาจจะมีการสะดุดตัวลงหรือเปล่าเนี่ยก็เลยมองว่าคงต้องจับตามองค่อนข้างใกล้ชิดว่าอาจจะมีผลกระทบต่อเราบ้างบางส่วนนะคะในแง่ของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญหรือว่าอีเวนต์สำคัญที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์หน้านะคะที่ตลาดยังให้น้ำหนักแล้วก็จับตามองนะคะก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของ การประกาศรายชื่อประธานเฟดคนใหม่นะคะว่าที่ประธานเฟดนะคะซึ่งตัวไบเดนเองเนี่ยก็กำลังจะรอเคาะอยู่นะคะกำลังพิจารณาระหว่างพาวเวลกับเบรนาร์ดซึ่งเราก็วิเคราะห์ให้ฟังกันไปหลายครั้งแล้วนะคะในช่วงวัน2วันที่ผ่านมานะคะก็รอ การประกาศรายชื่ออย่างเป็นทางการจากทางไบเดนนะคะซึ่งคาดว่าจะเกิดขึ้นก่อนวันขอบคุณพระเจ้านะคะซึ่งก็คือช่วงวันพฤหัสบดีของสัปดาห์หน้านะคะก็ต้องรอดูตั้งแต่ สัปดาห์สุดสัปดาห์นี้ไปจนถึง ช่วงต้นสัปดาห์หน้านะคะก็น่าจะมีการประกาศรายชื่อตัวประธานเฟดคนใหม่นะคะส่วนmovement ของจีนนะคะในภูมิภาคอาเซียนเนี่ยก็อาจจะต้องจับตาเรื่องของการประชุมกันระหว่างจีนกับผู้นำอาเซียนนะคะในโอกาสครบรอบ30ปีสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตจีนอาเซียนนะคะซึ่งตรงนี้ก็น่าจะจับตาการแสดงบทบาทของจีนอีกครั้งหนึ่งนะคะในฐานะ ต่อกลุ่มผู้นำอาเซียนนะคะซึ่งก็ทุกคนพอจะเห็นแนวโน้มในทิศทางเดียวกันว่าจีนมีความพยายามมากที่จะกลับเข้ามามีบทบาทที่ค่อนข้างมากในอาเซียนนะคะพร้อมๆกับการแข่งขันกับทางสหรัฐด้วยนะคะที่ก็ต้องการ มีเป้าประสงค์ในเรื่องของการแสดงบทบาทการเป็นผู้นำเข้ามาในส่วนของกลุ่มอาเซียนนะคะซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการประชุมที่น่าจับตาอีกอันนึงเหมือนกันนะคะว่าจะมีการแสดงวิสัยทัศน์หรือว่านโยบายในการ ด้านต่างๆในอย่างไรนะคะในส่วนของจีนนะคะ ในส่วนของตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญนะคะเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยทั่วโลกมองประเด็นในเรื่องของเงินเฟ้อกันค่อนข้างมากนะคะซึ่งหลายแห่งเนี่ยมีการเร่งตัวขึ้นของเงินเฟ้อชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญในช่วงนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนจับตาไปเรื่องของตัวเลขเงินเฟ้อนะคะซึ่งในสัปดาห์หน้าเนี่ยสหรัฐอเมริกาจะมีการประกาศตัวเลข Core PCE Price Index นะคะก็สะท้อนเรื่องของเงินเฟ้อเหมือนกันนะคะก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับการจับตาสำหรับตัวเลขเศรษฐกิจนอกเหนือไปจากรูทีนปกติที่ประกาศนะคะซึ่งตรงนี้เรายังคาดว่าตัวเลขที่ออกมาน่าจะยังคงสะท้อนภาวะเงินเฟ้อที่ค่อนข้างรุนแรงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นประเด็นหลักๆนะคะจากภายนอกที่นักลงทุนให้ความสนใจซึ่งณตอนนี้สำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะก็คิดว่าแกว่งตัวขึ้นมาในระดับนึงขึ้นมาอยู่แถวๆประมาณ 1,650 เนี่ยอาจจะมีการชะลออัตราเร่งในการปรับเพิ่มขึ้น อยู่บ้างนะคะเพียงแต่ว่าก็ไม่ได้ดูเสียทรงทางขาขึ้นนะคะเรายังมีความหวังในเรื่องของการเปิดเมืองเปิดประเทศเรื่องของเศรษฐกิจที่จะฟื้นรออยู่ในไตรมาสที่4แล้วก็ปีหน้าอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยถ้าตลาดอาจจะมีการชะลอความร้อนแรงและมีการย่อตัวลงบางช่วงเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการสะสมนะคะเพียงแต่ว่า ก็อาจจะต้องเลือกในกลุ่มหรือว่าในธีมที่ตัวที่น่าสนใจนะคะซึ่ง selective ตอนนี้เนี่ยเราก็มองหุ้นที่หลังผ่านประกาศงบ 3Q ไปแล้วเนี่ยมีแนวโน้มที่จะผ่านจุดต่ำที่สุดไปแล้วก็จะเริ่มฟื้นตัวขึ้นชัดเจนใน 4Q เป็นต้นไปนะคะเรายังมองกลุ่มธนาคารค่อนข้างที่จะดูมีความโดดเด่นนะคะเพราะว่าก็มองการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจเนี่ยน่าจะยังคงช่วยหนุนภาพการฟื้นตัวของความต้องการสินเชื่อต่างๆของกลุ่มธนาคารเนี่ยน่าจะเป็นตัวนำในการ ทำให้ Set Index เนี่ยสามารถขยับ ผ่านพ้น 1650 ไปได้นะคะคือถ้ากลุ่มธนาคารเนี่ยถูกกลับมาให้ความสนใจเนี่ยก็น่าจะมีโอกาสผลักดันเซ็ตไปแนวต้านใหญ่อีกครั้งหนึ่งแถวประมาณ 1,670 ในระยะสิ้นปีนี้นะคะก็ต้องรอลุ้นกันนะคะสำหรับกลุ่มที่มองดีตลอดอยู่แล้วคือเรื่องเปิดเมืองท่องเที่ยวนะคะตรงนี้ก็คงจะมีการสลับสับเปลี่ยนเวียนเข้ามาเล่นอยู่บ้างนะคะสำหรับหุ้นในระยะสั้นวันนี้ที่เราแนะนำเข้ามา2ตัวนะคะเราก็มองอิงทางด้านการเติบโตที่ค่อนข้างเห็นภาพการฟื้นตัวที่ชัดเจนนะคะได้ประโยชน์จากเรื่องของการส่งออกตัวหนึ่งก็คือตัว EPG นะคะแล้วก็สำหรับตัว SC Asset เนี่ยมองแนวโน้มกำไรก็ค่อนข้างดีถ้าเปรียบเทียบกับราคาแล้วตอนนี้น่าสนใจมากนะคะที่เป็นหุ้นที่ราคายังค่อนข้างต่ำถ้าเทียบกับตัว growth ที่เรามองเห็นอยู่ข้างหน้านะคะมาดูรายละเอียดกันนิดนึงสำหรับ EPG นะคะ EPG เนี่ย เรื่องของยอดส่งออกรถยนต์ที่ประกาศออกมาเดือนตุลาคมนะคะค่อนข้างจะเติบโตดีนะคะสำหรับยอดผลิตเนี่ยเติบโต 3.3% แต่ยอดส่งออกเนี่ยโตเด่นเลย 14.3% นะคะซึ่งทางฝ่ายก็มองว่าEPG เนี่ยเป็นตัวหนึ่งที่จะได้อานิสงส์เชิงบวกนะคะจากตัวธุรกิจตัว Aeroklas นะคะที่เป็นบริษัทย่อยนะคะซึ่งก็ปัจจุบันมีสัดส่วนรายได้มากกว่า 50% นะคะก็ถือว่าน่าจะได้ประโยชน์จากการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมยานยนต์ตรงนี้นะคะแล้วก็ในแง่ของตัวต้นทุนเองเนี่ยได้การปรับตัวลดลงของราคาน้ำมันดิบเนี่ยส่งผลดีนะคะต่อเรื่องของต้นทุนวัตถุดิบนะคะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็ขึ้นมากันค่อนข้างเยอะสำหรับราคาน้ำมันดิบตอนนี้เริ่มชะลอการปรับตัวขึ้นแล้วมีโอกาสที่จะ ย่อตัวลงตรงนี้เนี่ยทำให้เป็นผลดีต่อต้นทุนวัตถุดิบที่ถูกลงนะคะเพราะฉะนั้นจะช่วยหนุนมาจิ้นของตัว EPG ให้เพิ่มขึ้นนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในธุรกิจของตัว EPP หรือว่า Eastern Polymer เนี่ย ที่บริษัทมีการปรับเพิ่มราคาขายสินค้าด้วยนะคะก็ดูจะได้ประโยชน์ไปด้วย EPG เนี่ยเมื่อวานราคาปิดอยู่ที่ 11 บาท 10 สตางค์นะคะ Trading Range ที่เราแนะนำนะคะ 10 บาท 40 ถึง 12 บาทนะคะ ส่วนตัวที่2ที่เราเลือกเข้ามาอยู่ในกลุ่มบ้านนะคะตัว SC Asset นั่นเองนะคะเรามองกำไรมีแนวโน้มที่จะดีต่อเนื่องไปจนถึงปีหน้านะคะจากยอดจองสะสม9เดือนที่ผ่านมานะคะถือว่าโตโดดเด่นนะคะคิดเป็นประมาณ 80% ของเป้าในปีนี้นะคะในขณะที่การขายของแนวราบในไตรมาสที่4ก็ยังคงดีต่อเนื่องนะคะ สภาวะตลาดในปีหน้าเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะ ฟื้นตัวได้ดีขึ้นนะคะยอดโอนในปีหน้าเนี่ยมีโอกาสที่จะเติบโต 16% นะคะทางฝ่ายเราคาดการณ์กำไรในปี 65 เนี่ยน่าจะโตถึง 28% นะคะมามองดูในแง่ของราคาบ้างนะคะต้องบอกว่าแนวโน้มกำไรเนี่ยดูแข็งแกร่งโตต่อเนื่องดีแต่ราคาเนี่ยไม่ได้สะท้อนภาพดังกล่าวมากนักนะคะเพราะว่าซื้อขายที่ค่อนข้างถูกมากนะคะ PE ตอนนี้แค่ 5-6 เท่านะคะถ้าเฉลี่ยของกลุ่มเนี่ยอยู่ที่ 7-8 เท่านะคะตัวนี้เป็นอีกตัวหนึ่งที่ให้ยิวค่อนข้างดีนะคะ Dividend Yield เนี่ยประมาณ 6-7% นะคะเพราะฉะนั้นเรามองว่าน่าสนใจในแง่ของราคาแล้วก็ในแง่ของยิวแล้วก็แนวโน้มการเติบโตที่แข็งแรงในปีหน้าด้วยนะคะราคาปิดเนี่ย3.58 บาท นะคะเมื่อวานนี้ Trading Range ที่เราแนะนำนะคะ3.44 บาทถึง3.90 บาทนะคะส่วน Technical Pick นะคะหุ้นของเรา3ตัวที่แนะนำเก็งกำไรในเชิงเทคนิคเข้ามานะคะวันนี้เราเลือก KBank นะคะ GPSC แล้วก็ตัว TOA ค่ะ
ค่ะ ตัวแรกนะคะก็ PTG นะคะ PTG จริงๆเราเคยพูดไปก่อนหน้าแล้วนะคะ ช่วงก่อนหน้าเรื่อง ไตรมาส เดือนตุลาเนี่ยน่าจะเป็นเดือนที่ค่อนข้างต่ำนะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้มีประชุมนักวิเคราะห์เนี่ยผู้บริหารก็ค่อนข้างออกมายืนยันว่าค่าการตลาดเนี่ยได้ผ่านจุดต่ำสุดแล้วในเดือนตุลาคมนะคะ หลังมาตรการรัฐเนี่ยเริ่มมีผลบังคับใช้นะคะ ก็ทำให้ตัวผลประกอบการค่าการตลาดในเดือนตุลาคมเนี่ยลงไปค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มคลี่คลายนะคะ ลงหลังราคาน้ำมันในดิบในตลาดโลกเนี่ยก็เริ่มปรับตัวลดลงด้วยส่วนหนึ่งนะคะ ก็ทำให้ราคาน้ำมันขายปลีกเนี่ยโดยเฉพาะดีเซลเนี่ยก็ยังไม่เกิน 30 บาทต่อลิตรนะคะ ก็ช่วยลดแรงกดดันด้านค่าการตลาดลงนะคะ ปริมาณการขายใน quarter 4เนี่ยคือต้องบอกว่าช่วงเดือน 2 เดือนแรกเนี่ยก็เพิ่มขึ้นประมาณสัก 10% month on month นะคะ หลังการคลายล็อกดาวน์นะคะ ส่วนธุรกิจ non-oil เนี่ยที่ประกอบไปด้วยร้านกาแฟพันธุ์ไทยแล้วก็ LPG เนี่ยก็ดีขึ้นเช่นกันนะคะ วันนี้เนี่ยก็มีสิ่งหนึ่งที่ปรับลงก็คือในเรื่องของ EBITDA margin นะคะ ลงจากเดิมเนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งก็มีผลกระทบจากในเรื่องค่าการตลาดที่ลดลงด้วยนะคะ ซึ่งทางฝ่ายเนี่ยต้องบอกได้ปรับลดประมาณการไปก่อนหน้านะคะกำไรสุทธิในปี 64 เนี่ยปรับลงมาเหลือ 1,212 ล้านนะคะ ลดลงไป 36% year on year นะคะ มุมมองดีขึ้นนะคะต่อค่าการตลาดในช่วงที่เหลือของปีนะคะ ว่าผ่านจุดต่ำสุดไปแล้วส่วนหนึ่งนะคะ หนุนให้ผลประกอบการฟื้นตัวได้นะคะ ราคาหุ้นปัจจุบันเนี่ยก็บอกว่าต้องบอกว่าปรับขึ้นมาจากรายงานฉบับก่อนนะคะ จน upside เนี่ยค่อนข้างจำกัดแล้วนะคะทำให้ทางฝ่ายปรับลดคำแนะนำลงเป็นถือนะคะ ราคาพื้นฐานปี 65 เนี่ย 16.50 บาทค่ะ
ต่อไปก็เป็นตัว BEC นะครับ ก็ตามเก็บเรื่องผลประกอบการนะครับ ก็ผลประกอบการในไตรมาส 3 ออกมาเนี่ยเติบโต 138% เทียบ year on year นะครับมาอยู่ที่143ล้านบาทนะครับก็ใกล้เคียงกับที่เราคาดเอาไว้148ล้านนะครับรายได้เนี่ยปรับตัวลดลงประมาณสัก 4% นะครับก็ดีกว่าที่คาดเล็กน้อยนะครับโดยรายได้หลักจากโฆษณาเนี่ยปรับตัวลดลงไป 7% นะครับหลักๆก็มาจากราคาขายที่ลดลงนะครับแต่ว่า U-rate เนี่ยดีขึ้นเล็กน้อยนะครับแต่รายได้จากลิขสิทธิ์เนี่ยถือว่าโตค่อนข้างดีนะฮะ 24% เนื่องมาจากรายได้ดิจิทัลที่โตเพราะมีการออกละครใหม่นะฮะแล้วก็เอาไปออกทางแพลตฟอร์มของ partner นะครับต้นทุนแล้วก็ SG&A เนี่ยปรับตัวลดลง 6% แล้วก็ 34% อันนี้ก็จากการบริหารต้นทุนคุมค่าใช้จ่ายแล้วก็การปรับโครงสร้างองค์กรในช่วงที่ผ่านมานะครับสำหรับแนวโน้มในไตรมาส 4 นะครับก็คาดว่ากำไรเนี่ยจะฟื้นตัวต่อ Q on Q แต่ Year on Year เนี่ยน่าจะอ่อนตัวลงนะครับเนื่องคาดว่าเม็ดเงินโฆษณาเนี่ยจะฟื้นตัวนะครับหลังจากคลายล็อกดาวน์โดยเฉพาะในเดือนพฤศจิกายนแล้วก็ธันวาคมนะครับที่น่าจะเห็นการฟื้นตัวชัดเจนกว่าในเดือนตุลาคมนะครับแต่เรื่องของการ simulcast ละครไปที่จีนเนี่ย ในปีนี้ไม่มีนะครับถูกเลื่อนออกไปนะครับจากปีก่อนที่มี2เรื่องนะครับแต่ก็จะมีการ simulcast ผ่าน OTT นะฮะอย่างเช่น Netflix นะครับแต่ก็จะมีรายได้ที่ต่ำกว่านะฮะก็เลยทำให้รายได้ลิขสิทธิ์ในไตรมาส 4 เนี่ยจะลดลงจากปีก่อนที่ค่อนข้างสูงนะครับแต่การควบคุมค่าใช้จ่ายก็ยังคงมีอย่างต่อเนื่องนะครับก็ยังมองว่ายังเป็นผลบวกต่อตัวกำไรอยู่นะครับเราก็ยังคงกำไรในปี 64 นะฮะที่682ล้านแล้วก็ปี 65 ที่875ล้านบาทนะครับโดยปี 65 ที่คาดว่าจะฟื้นตัวได้ต่อเนี่ยก็มาจากสถานการณ์โควิดแล้วก็เศรษฐกิจในประเทศที่ฟื้นตัวดีขึ้นนะครับแล้วก็มีแผนที่จะปรับขึ้นค่าโฆษณาในบางรายการนะฮะโดยเฉพาะรายการข่าวอย่างเรื่องเล่าเช้านี้เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์แล้วก็แฉนะครับก็มีโฆษณาเนี่ยค่อนข้างเต็มนะฮะก็จะเป็นกลุ่มแรกๆที่น่าจะได้ปรับขึ้นของราคาก่อนนะครับแล้วก็ยังมีแผนที่จะขยายธุรกิจนะครับไปในธุรกิจของภาพยนตร์นะครับรับจ้างผลิตซีรีส์ผลิตเพลงแล้วก็บริหารศิลปินนะครับก็น่าจะเป็นรายได้แหล่งใหม่ที่เข้ามาช่วยเสริมนะครับก็ยังคงราคาพื้นฐานที่15บาทนะครับเมื่อวานราคาปรับตัวขึ้นมานะครับอัพไซด์ลดลงก็ลดคำแนะนำจาก ซื้อมาเป็นทยอยซื้อนะครับตัวอีกตัวหนึ่งก็คือตัว East Water นะครับกำไรในไตรมาส 3นะฮะออกมาอยู่ที่229ล้านบาทนะครับเติบโต 63% year on year ก็เป็นไปตามคาดนะครับเรามองไว้ที่228ล้านนะครับรายได้เนี่ยเติบโต 12% นะครับต่ำกว่าคาดเล็กน้อยนะครับจากปริมาณการขายน้ำดิบที่เติบโตถึง 22% นะครับแล้วก็รายได้ต่อหน่วยนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณสัก 3% แต่ปริมาณการขายน้ำประปาเนี่ยยังเติบโตต่ำที่ประมาณสัก 2% นะครับแต่ว่าราคาขายเนี่ยลดลงไป 4.5% นะครับเพราะเนื่องจาก หมดสัญญาสัมปทานที่เกาะสมุยนะฮะที่มีราคาขายที่ค่อนข้างสูงนะครับต้นทุนเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 3% หลักๆก็มาจากต้นทุนน้ำดิบนะครับที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นถึง 10% นะฮะเนื่องจากค่าเสื่อมของโครงการทับมานะฮะที่แล้วเสร็จนะครับค่าซ่อมบำรุงแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งกลบต้นทุนน้ำประปาแล้วก็น้ำอุตสาหกรรมที่ลดลงนะครับสำหรับในไตรมาส 4นะฮะก็คาดว่ากำไรยังโตได้ year on year นะครับโดยในเดือนตุลานะครับยอดขายน้ำดิบยังโตได้สักประมาณ 11% นะครับแต่ปริมาณการขายน้ำประปาเนี่ยปรับตัวลดลงไป 5.5% นะครับโดยคาดว่ายังจะเห็นยอดขายน้ำดิบเนี่ยโตได้ดีเนื่องจากปริมาณน้ำสำรองนะครับที่มีอยู่สูงนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนที่เจอเรื่องภัยแล้งนะครับก็คาดว่าตัวกำไรเนี่ยน่าจะยังโตได้ year on year แต่ Q on Q ก็จะลดลงนะฮะจากยอดขายน้ำดิบที่อ่อนตัวลงแล้วก็จะมักจะเป็นไตรมาสที่มีค่าใช้จ่ายนะฮะที่สูงเป็นพิเศษนะครับ เรายังคงคาดการกำไรนะฮะในปี 64-65 ที่ 1,079 ล้านกับ 1,154 ล้านนะครับแล้วก็มีเรื่องที่ต้องให้ติดตามก็คือในเรื่องของการฟ้องร้องกับศาลปกครองเรื่องของการคัดเลือกผู้บริหารเส้นท่อหลักนะฮะ3เส้นที่เราได้แจ้งไปนะครับที่จะหมดสัญญาในปี สิ้นปี 66 นะครับแล้วก็ East Water เนี่ยไม่ได้รับคัดเลือกนะครับให้บริหารเส้นท่อดังกล่าวนะครับก็คงต้องดูว่าศาลปกครองเนี่ยจะมีคำตัดสินออกมาเป็นยังไงนะครับเราก็ยังคงอิง PE ที่ 11 เท่านะครับราคาพื้นฐานปีหน้านะครับอยู่ที่ 11.80 บาทนะครับก็ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว East Water นะครับ
ต่อที่ติดล้อนะครับ ถึงแม้ว่าการปล่อยสินเชื่อรวมไปถึงการขายประกันจะกลับมาเร่งตัวนะครับ หลังจากการคลายล็อกดาวน์นะครับ แต่ NPL ที่อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ หลังจากพักชำระหนี้หมดไปนะครับ รวมไปถึงค่าใช้จ่ายที่จะสูงขึ้นในช่วงปลายปี อาจจะทำให้ผลประกอบการไตรมาส 4 นะครับของติดล้อปรับตัวลดลงนะครับ ติดล้อสามารถปล่อยสินเชื่อได้แล้ว 16.3% year on year นะครับและยังคงเป้าการปล่อย ปีนี้ไว้ที่ 20% นะครับ ส่วนปีหน้ายังไม่มี เป้าหมายการปล่อยสินเชื่อนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยจะปล่อยไม่ต่ำ กว่าปีนี้นะครับ เมื่อเทียบราคาหุ้นในปัจจุบันกับราคา consensus นะครับที่อยู่ในช่วง 40-56 บาทนะครับยังคงมี upside เหลืออยู่พอสมควรนะครับ และแนวโน้มรายได้ที่จะเพิ่มขึ้นได้จากการเร่งตัวของการปล่อยสินเชื่อและการขายประกัน ซึ่งไตรมาส 4 เป็น high season นะครับ ของการขายประกันด้วยนะครับ แต่ราคาหุ้นอาจจะปรับตัวลดลงได้นะครับ จากความเสี่ยงในเรื่องผลประกอบการไตรมาส 4 ที่กำไรอาจจะลดต่ำลงจากการตั้งสำรองและค่าใช้จ่ายครับ
ค่ะก็มาต่อในส่วนของตัวภาพ sector นะคะกลุ่มยานยนต์นะคะก็วันนี้ทางด้านสอท.นะคะก็มีการรายงานในส่วนของยอดผลิตรถยนต์นะคะเดือนตุลาคม64นะคะออกมาอยู่ที่ 54,038 คันนะคะก็สะท้อนภาพการฟื้นตัวนะคะ 3.3% year on year แล้วก็ 10% month on month ตามลำดับนะคะหลังได้แรงบวกจากการคลายล็อกดาวน์ของประเทศคู่ค้านะคะที่ทำให้สามารถส่งชิ้นส่วนยานยนต์นะคะให้กับประเทศไทยได้มากขึ้นนะคะแล้วก็ต่อยอดกันไปถึงในส่วนของตัวการผลิตเพื่อส่งออกนะคะได้สูงถึง 89,144 คันนะคะหรือคิดเป็นสัดส่วน 57.9% ของยอดผลิตรถยนต์ทั้งหมดนะคะแล้วก็มากกว่าเดือนตุลาคม64นะคะถึง 28.8% month on month ค่ะ ในส่วนของภาพรวมของยอดขายรถยนต์ในประเทศเดือนตุลาคมนะคะก็เห็นการฟื้นตัว month on month เช่นกันนะคะหลังการคลายล็อกดาวน์เนี่ยก็ช่วยหนุนในส่วนของกิจกรรมทางเศรษฐกิจให้กลับมาคึกคักนะคะแล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับผู้บริโภคในเรื่องของรายได้ในอนาคตนะคะเช่นเดียวกับในส่วนของยอดส่งออกรถยนต์นะคะที่เติบโตเด่นนะคะทั้ง 14.3% year on year แล้วก็ 10.5% month on month นะคะก็เป็นการปรับเพิ่มขึ้นนะคะในเกือบทุกตลาดนะคะก็มีเพียงแค่ในส่วนของตัวตลาดออสเตรเลียแล้วก็แอฟริกาที่ลดลงในรอบนี้นะคะส่วนทางกับตัวทางด้านเอเชียแล้วก็แอฟริกาอเมริกาเหนือนะคะที่กลับมาขยายตัวค่ะ ในส่วนของการฟื้นตัวที่เราเห็นนะคะก็ถือว่าเป็นไปตามในส่วนของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจโลกนะคะก็ถือว่าไม่ได้มีอะไรที่เป็นปัจจัยใหม่ที่กระตุ้นตลาดให้โดดเด่นนะคะทางฝ่ายก็ยังคงคำแนะนำในส่วนของการลงทุนเป็นลงทุนปกติค่ะ
ค่ะมาต่อกันที่ในส่วนของราคาทองคำนะคะ ราคาทองคำเนี่ยเราเห็นการย่อตัวลงมานะคะทดสอบแนวรับบริเวณ 1,855 นะคะก่อนที่จะ ดีดตัวขึ้นมาในช่วงเช้านี้นะคะแถวระดับประมาณ 1,860 เหรียญสหรัฐต่อออนซ์นะคะ มองในส่วนของแรงกดดันนะคะมาจากการที่เม็ดเงินส่วนหนึ่งเนี่ยโยกกลับเข้าไปในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีของสหรัฐนะคะก็ทำให้ตัวดัชนี NASDAQ เนี่ยของสหรัฐเนี่ยปิดบวกได้นะคะ ตรงนี้เนี่ยเป็นผลมาจากในส่วนของตัว Real Yield นะคะที่เดินหน้าอ่อนค่าลงต่อนะคะมาอยู่ที่ระดับ 1.89% นะคะ ในเชิงติดลบเนี่ยตรงนี้ก็มองว่ากระตุ้นในเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยกลับไปยัง สินทรัพย์ในส่วนของ ตลาดหุ้นนะคะเนื่องจากว่าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเองเนี่ยก็มีผลประกอบการที่ออกมาค่อนข้างสดใสนะคะ อย่างไรก็ดีเนี่ยถ้ามองในแง่ของแรงหนุนกับตัวราคาทองคำเองเนี่ยเราก็ยังมองประเด็นในเรื่องของเงินเฟ้อนะคะยังคง เป็นปัจจัยบวกให้ในส่วนของราคาทองคำเนี่ยอาจจะเห็นจังหวะการพักตัวแต่ว่าก็ มีดาวไซด์ที่ค่อนข้างจำกัดนะคะ ในส่วนของตัวราคาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัสนะคะล่าสุดเนี่ยเห็นการดีดกลับขึ้นมาได้บ้างนะคะแม้ว่าจะติดแนวต้านบริเวณเส้นค่าเฉลี่ย 50 วันนะคะล่าสุดอยู่ที่ระดับ 78.19 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะขณะที่จะไปดูในเรื่องของตัว 5 year break even inflation ตรงนี้ก็ยังเดินหน้าทำ all time high นะคะที่ระดับ 3.14% ก่อนที่จะมีจังหวะย่อตัวลงมาในช่วงเช้านี้ที่ระดับ 3.11% นะคะแต่ตรงนี้เองก็ยังยืนเหนือจุดสูงสุดที่ทำไว้ในปี 2005 นะคะที่ระดับ 2.92% เรามองว่าในส่วนของประเด็นเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับเงินเฟ้อเองเนี่ยตรงนี้สัปดาห์หน้าก็จะมีเรื่องของตัวเลข PCE ของฝั่งสหรัฐนะคะคาดการณ์ว่ายังคงสะท้อนภาพในเรื่องของเงินเฟ้ออยู่นะคะแล้วก็ยังน่าจะเป็นแรงหนุนกับในส่วนของตัวราคาทองคำได้ต่อนะคะ ขณะที่ในส่วนของตัวดอลลาร์สหรัฐเองนะคะก็มี เห็นการอ่อนค่าลงมานะคะตัวดอลลาร์อินเด็กซ์เนี่ยลงมาประมาณ 0.3% นะคะเมื่อวานนี้ก็คิดว่ายังน่าจะเป็นบวกกับตัวราคาทองคำในระยะสั้นอยู่นะคะ เรามองภาพในส่วนของตัวราคาทองคำวันนี้นะคะน่าจะแกว่งตัวอยู่ในกรอบประมาณ 1,855 ถึง 1,865 นะคะ โดยมีอีกประเด็นที่น่าจับตาก็คือเรื่องของการ เลือกประธานเฟดนะคะ ก็คิดว่าน่าจะได้ในส่วนของประธานเฟดที่ยังคงในเรื่องของตัวโดวิสอยู่นะคะฉะนั้นเนี่ยก็ยังไม่ได้มองในเรื่องของการที่ เฟดจะเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะคะโดยถึงแม้ว่าถ้ามองในเรื่องของตัวอัตราเงินเฟ้อตรงนี้เนี่ยอาจจะค่อนข้างเป็นกังวลกับนักลงทุนอยู่นะคะ ก็มองในส่วนของกลยุทธ์การลงทุนนะคะในส่วนของตัว GOZ21 เนี่ยเนื่องจากว่าเทรดเป็นพรีเมียมเหนือราคา spot 2เหรียญนะคะเราแนะนำให้ trading ไปก่อนนะคะขึ้นขายลงซื้อในกรอบ 1857 ถึง 1867 ค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นในส่วนของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นแล้วก็ตลาดทองคำในวันนี้ค่ะ